คนที่ชื่อนนท์เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ไปเจอเพื่อนเขาที่ท่าขี้เหล็กรู้จักกับนายทุนนนท์ก็เลยให้ผมมาเจอกับคนที่ชื่อหมีคนที่ชื่อหมีเขาก็พากินอยู่บ้านเขาแล้วก็พาไปรู้จักกับคนชื่อชัยเขาก็ดูแลผมตลอดที่ที่อยู่ในท่าขี้เหล็กอะครับห้าเดือนผมอยู่ท่าขี้เหล็กนะครับพอครบห้าเดือนแล้วเนี่ยผมก็โดนหลอกครั้งแรก ชัยก็มารับผมแล้วก็ไปรับโต้งพอรับโต้งเสร็จแล้วก็พาผมไปหาผู้ใหญ่พอไปถึงบ้านผู้ใหญ่ไอ เขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงอะครับเขาก็ปล่อยผมลงไว้เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปธุระต่อก่อนก็อยู่กับผู้ใหญ่เดี๋ยวพี่มารับว่างั้น พอมีคนมารับเขาก็จับผมเข้าใส่กุญแจแล้วก็มีคนเฝ้าจนกระทั่งพ่อเลี้ยงนะครับเขาเข้ามาหาแล้วก็ชี้หน้าด่าผมว่าพวกมึงสองคนโกงเงินกูไปใช่ไหมให้เวลามึงสองวันถ้ามึงไม่คืนตายใครที่โกงไป มันต้องตาย ก็ขังผมไว้พอครบประมาณเกือบยี่สิบวันแล้วเนี่ยเขาก็ให้ชัยมารับกลับคืนหลังจากชัยไปรับผมกลับมาแล้วชัยก็กล่าวคำขอโทษบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดหลังจากวันนั้นแล้วผมไปอยู่กับโต้งอยู่จนกระทั่งผ่านไปอีกห้าเดือนครับช่วงปีใหม่อยากจะกลับบ้านก็เลยติดต่อไปทางหมีเขาบอกว่าข้ามมาผิดกฎหมายมันก็ต้องเสียค่าข้ามกลับแบบผิดกฎหมายหมีกับแซมก็บอกว่าหลังปีใหม่ค่อยกลับก็เดี๋ยวให้ไปไปเที่ยวไปเที่ยวบ้านเพื่อนของชัยซะก่อนสัก สองสาม วันค่อยกลับเช้าวันที่แปดเพื่อนของชัยก็ ขับรถมาหนึ่งคัน เพื่อนของชัยนี้ชื่อชัยเมืองชัยบอกว่าให้ผมไปรถของชัยเมืองเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงเข้าไปในเขตพื้นที่ว้า พอไปถึงเขตพื้นที่ว้าคนที่ชื่อชัยเมืองเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมอยู่ลงกักตัวก่อนแต่พอกักตัวครบสิบวันเท่านั้นแหละครับเขาเอาทหารทหารว้านะครับแล้วก็ถือปืนมาแล้วก็ใส่กุญแจมือผมพาเข้าไปยังคุกอ่ะเขาก็ใส่โซ่ที่ขาผมเลยแล้วก็ยึดโทรศัพท์ไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยครับชัยนี่ก็คือเป็นเป็นตัวการหลักคนที่หลอกผมครับ